สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 8 พฤษภาคม 2564 นำข่าวสารมาเล่าให้กับอสม.ฟังล่วงหน้านะครับ เนื่องจากวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 นี้ จะเป็นวันที่อสม.ได้รับการโอนเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 และในวันดังกล่าวนะครับสมาคมชกสอสมก็จะมีการส่งเรื่องให้ธนาคารธกสหัก เงินจากอสมที่เป็นสมาชิกชกสอสม2รายการนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นอสมก็คงจะรู้สึกแปลกใจเอ๊ะทำไมหักเยอะเหลือเกินเดือนนี้ คลิปก่อนหน้านี้ช่องของเราก็ได้ขึ้นบอกแล้วว่า วันที่ 14 พฤษภาคมเป็นวันค่าป่วยการอสมออก 1,000 ก็หัก 5 รายการ เอาวันที่ 18 พฤษภาคมจะมาหักอีก 2 รายการเหรอจะมีเงินที่ไหนให้เยอะแยะขนาดนั้นนะครับก็หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับคลิปนี้จะมาทำความเข้าใจแบบนี้นะครับว่า ในการหักเงินนั้นนะครับ ในวันที่ 14 พฤษภาคมนั้น หักจริงๆแล้วนั้นหักรายการใหม่สำหรับช่วยเหลือรอบนี้ รอบที่มีอสมเสียชีวิต 414 คนนี่เดือนเมษายนนี่หักเพียง 207 บาทนะครับสมาชิกชกสอสมทุกคนที่มีอยู่ทั้งสิ้น 860,000 คนเนี่ยจะโดนหักจริงๆ 207 บาท 1 รายการเท่านั้นนะครับ 860,000 คนที่หักจริงๆส่วน ที่เหลืออีก 4 รายการที่เหลือในวันที่ 4 พฤษภานั้น เขาจะหักเฉพาะ คนที่ยังค้าง ไม่ได้ไปหักทุกคนเพราะฉะนั้นก็ยังมีเงินเหลือคนไหนที่ หักได้มาโดยตลอดก็มีเงินเหลือนะครับจะถูกหักเพียง207ส่วนคนที่ค้าง ก็ไม่ได้ไปหักทุกรายการนะครับ เขาก็หักเฉพาะรายการที่ค้างคงไม่ได้ค้างทั้ง4รายการนะครับในวันที่ 14ส่วนวันที่ 18เขาส่งเรื่องไปหักอีก2รายการก็เพราะว่า เขา มองดูแล้วว่าเงิน 1,000 บาทในวันที่ 14นี่ถ้าส่งให้หักทุกรายการก็คงจะไม่พอก็เลยมา ขอหักจากวันที่ 18 พฤษภาคม 64 นี่อีก2รายการซึ่ง จะหักเฉพาะคนที่ค้างนะครับ คนที่ไม่ได้ค้าง ก็โดนหักไปแล้วเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 207 บาทวันที่ 18 ก็จะไม่โดนหักอีกเพราะ วันที่ 18 นั้นเขาจะส่งหักเฉพาะคนที่ค้าง2รายการนี้เท่านั้นนะครับมาดูครับ นี่วันที่ 14 มีรายการตามตารางนี้ก็คือ 860,000 คนนี่หักทุกคน207 บาทส่วนรายการที่2 ถึง 5นี่ หักเฉพาะคนที่ค้าง คนไหนค้างรายการไหนก็หักรายการนั้นคนไหน นะครับคนไหนไม่ค้างก็หักเพียงแค่207 บาทส่วนวันที่18นี่คนที่โดนหักเมื่อวันที่14พฤษภาคม207 บาทไปแล้วก็จบวันที่18ไม่ได้มาหักอีกวันที่18เขาจะหักเฉพาะคนที่ค้างเดือนตุลา194 บาทก็จึงจะโดนหักเขาบอกว่ามีอยู่ 8,305 คนนะครับ ส่วน คนที่ค้างเดือนมกราคม64อย่างเดียวนี่227 บาทเขาก็จะส่งหักวันที่18พฤษภาคม64 4,155 บาทนะครับ เฉพาะคนที่หักเดือน มกราคมอย่างเดียวนะครับ ก็วันที่18ก็จะหักอีก2รายการส่วนใครที่ค้างทั้ง2รายการเลยค้างตุลาด้วยค้างมกราด้วยจึงจะหักทั้ง2อย่างในวันที่18พฤษภาคมนะครับ ก็ขอให้เข้าใจตามนี้นะครับว่า เขาหักเฉพาะคนที่ยังหักไม่ได้ ในส่วนที่ยังค้างนะครับ ก็ทำความเข้าใจมากับอสม.ทุกคนทุกท่าน ได้รับรู้รับทราบเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ